เงียบตอนนี้อะไรสัตว์ทีนี้ไม่พูดอ่ะเงียบไอ้ควายตายโง่
อุ้ย
ไอ้เหี้ยขยะจัดเลย
เชี่ยพี่ดูมวยที่มันหวานโคตรมันเลยว่ะ
เป็นเหี้ยอะไร ขับรถไม่มีตาแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
นี่มวยได้เหรอพี่
มีอาการเหรอ
แม่งด่ากันเลยเลย
มีอาการเหรอไอ้สัตว์เหี้ยขยะ
เอาแล้ว
ไม่และไม่และรุ่นใหญ่ด้วยโกแดงอ่ะ
ควาย
เวิลด์ไหน
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานได้เธอก็ได้เราสองคนในการตกหลุมรัก
มันเกิดมาแล้วครับ มันเกิดมาแล้วครับ
ก็เหนื่อยแล้วครับ
เกิดแล้วเหรอ
ยังเหลือมันหวานอีกต้องกี่รอบ 4-5 รอบปะ
เธอไปก่อนก็ได้นะถ้าอยาก
อันนี้รอบท้าย ยังเรายังไหวเรายังไหว
เรายังไหว
ไม่งั้นเราจะเปิดฟาร์มไม่ได้
เรายังไหว โอ้ยพูดคนเยอะ
เราจะได้ไปเลี้ยงโกโบแทนแล้ว
โอ้ลืมโมโห มันก็ไม่มีเวอร์แล้วอ่ะดิ ก็ไม่มีเวอร์ห้าแล้ว
เปลี่ยนเป็นวิวหลักเหรอ
เธอจะเปลี่ยนเป็นเวอร์หลักเหรอ
พี่ดำพี่กอดรู้ทำยังไงอ่ะ
เนี่ย
เราโดนด่าเลย
เฮ้ย
เอามากระทืบเราทำยังไง
เขาจะด่าเราเรื่องอะไรอ่ะ
ปูละอยู่ปั๊มปูละ
เขาเปิด
เขาจะด่าเราเรื่องอะไร
ปูอะต้องรอ เดี๋ยวรอตู้เดี๋ยวรอตู้
เราไปคบกับคนนี้แก๊งเขาไงแบบเราเป็นตอแบบพี่ดำเป็นตอมอเราอะ
นะ ไม่เป็นไรตม
พี่ดำกระทืบเราทำยังไงอะ
ตามจะไปกระทืบเธอทำไมอ่ะ
เธอจะช่วยเราจะปกป้องเราใช่ไหม
มันจะกระทืบเธอทำไม
เอางี้เธอเราไปบอกพี่ก๊อตก่อนว่าเธอเป็นแฟนกับเราในเบอร์5เขาจะโอเคไหม
เธอบอกสิพี่เธอไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เราไม่บอก
ทำไมอ่ะ
เธอต้องลองก่อนไงว่าเขาโอเคเธอต้องแบบไม่
เธอไม่กล้าเปิดตัวกับพี่เธอหรอ
เธอต้องดูอาการ
เราเสียใจเราเสียใจ
เรากล้าเปิดตัวเมื่อวานก็พี่โทไงเมื่อโทก็พี่เราถูกไหมล่ะแล้ว
อ่ะ คือพี่ก๊อตอ่ะ
พี่โทก็รู้แล้ว พี่ก๊อตเธอต้องลองไง
ไม่ผู้ชายต้องเป็นคนพูดสิ
ไม่แต่นอกเวิลด์เธอต้องลองก่อนเธอต้องแยบก่อนเอ้ยแล้วก็มาบอกเราไงว่าพี่ก๊อตมีอาการหรือเปล่า
ไม่ได้ปะพี่เธออ่ะ
ไม่ได้ เราทำกับแฟนพี่ก๊อตไป้เยอะเดี๋ยวเขาทำคืนดิเราต้องระวังตัวนิดนึง
ไม่ได คือ อ๋อจะบอกว่าเดี๋ยวก็บอกว่าเอ้ามีหลายคนอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราแกล้งแฟนพี่ก๊อตเขาไปเยอะไงแบบไปขอของเขาไงใช่
แกล้งไว้เยอะ ไม่สิเธอต้องกล้าบอกสิผู้ชายต้องพูดก่อนหรือเปล่า
เรากล้าอยู่แล้วเรากล้าอยู่แล้ว
แล้วให้เป็นผู้หญิงไปพูดก่อนแล้วเธอบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เราหน้าแตกอย่างเงี้ย
อ้าว ไม่เอาต้องลองก่อนไหมเธอไม่ไว้ใจเรานี่แบบนี้ที่เธอไม่ไว้ใจเราเสียใจเนี่ยเธอแบบไม่
ไม่ไม่เอา เราเสียใจเหมือนกันเธอไม่กล้าเปิดตัวกับเพื่อนตัวของเธออะ
เธอไม่เชื่อใจเราอ่ะ พี่เรารู้อยู่แล้วพี่โชคก็รู้แล้วถูกไหมล่ะ
เรากล้าเปิดตัวกับเพื่อนตัวของเธอคุณอายพี่แซคก็รู้อะ
เราไม่ได้นะเนี่ย เขารู้กันหมดแล้ว กูว่าน่าเสียงเขาเบา
เดี๋ยวทำอะไรเพื่อน
ผมเลยต้องปรับเพิ่มไง
ว่าเพื่อน
เราเสียใจอ่ะจนไม่กล้าเปิดตัวเรา
เรากา
เพราะว่าเราโล้นอ่ะ
หรอ
แค่เราโล้นอ่ะเธอไม่กล้าเปิดตัวเรา
ผมเธอไม่ยาวมัดใจเราไม่ได้หรอ
ฮะ
ที่เธอจะบอก
แค่นี้ย้ำไม่พอเหรอ อะ เธอดูราคาของรอบเมืองดิเมื่อกี้40,000ตอนนี้50,000แล้วว่ะ
ไปห้าแล้วเหรอ
เพิ่มทุก1 นาทีเลยนึกว่าหุ้น
45,000ก็มีแล้วนะ มี pre-order รอบเมือง45,000นะ
โอ้ my god งานเร็วด้วยนะเขาเคลมว่างานเร็วอ่ะ
เรียบร้อยรับเงินไปบิด
มาดูมวยที่มันได้นะอุ้ยเธอไปมันกันไปมันไปไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเสร็จนี้เราไปมันเราเสร็จไปมันพอดีไงถูกไหม
ดูมวย
ใครบ่นอะไรมางูงงงงหญิงถ้าไม่หยุดเดี๋ยวได้ไวลิสขอเจอหน่อยนะ
ได้นะคะ
ได้โคนนี้ แต่โคนนี้สนับสนุนค่ากล่องตีวุฒิหน่อยไหม ช่วยกันหน่อยไหม
รู้ว่าเราอยาก
รักกันจริงว่าขอชมหน่อยดิ
เราเป็นชาวบ้านอ่ะ
ถูกเราก็อยากเป็นชาวบ้าน
เฮ้ยมีคนต่อยกันนั่นไง
ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วรีบเก็บก่อนไหม
เก็บอยู่มันช้ามากเลยอ่ะ
อืมสิ
เดี๋ยว
เราจะไปแวะมันก่อนใช่ไหม
เธอดูดิเธอดูดิเธอดูเขาต่อยกันอ่ะ มาดูมวยที่มันอ่ะ
อุ้ย น่าสนุกนะใกล้ละใกล้เต็มละใกล้โลละ ไปเลยไหมล่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บไหม
โอ้ได้นะ
น่าสน
ไปคันเดียวกันไหม
ไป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 
ซัดเลยแหละ
โอ้ยเชี่ยพลาดได้ไงอ่ะดูมวยอ่ะฟาร์มแล้วเฮียดูมวยก่อนดี เฮียงานมวยใครก็ชอบดูปะวะ
โอ้แม่งกากวะ
เอ้าเฮ้ย
ดีเฮีย
เขามวยกันแล้ว
แต่คันไม่กินมาหลายรอบแล้ว
เขามวยกันที่นั่นแล้ว
ต่อหลายคัน
แต่มวยจบ
เออ
กองเชียร์แบบเราจะพลาดอะไรแบบนี้ได้ไง
เราไม่ค่อยรีบกันเลยเนาะ
ถูกกองเชียร์แบบเราพลาดไม่ได้อยู่แล้วอะไรแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่
เขามาโชว์ทำเหมืองได้เป็นหมื่นอ่ะ
ถูก
ฟาร์มเหมืองได้เป็นหมื่นอันอ่ะไอ้ยี่ดีดาว
10 ทับ7แล้ววะ
บางคันอีกเนาะ
จริงเพื่อน
เองชอบคนนี้เองชอบ เองอะชอบ
ถึงมะเขือยังนี่
เราไทย
กูครับเบลแดงครับ
โอ้น่ะถ้าเกิดขับการเดียนถึงละ
เราไทยแท้อยู่แล้วพลาดไม่ได้หรอก
เออถึงมะเขือเนี่ยพี่ขับการเดียนพี่ถึงมะเขือ
ไทยแท้พลาดเลยนี้ได้ไง ยังสาวอยู่เลย
วัดเดียวไม่สู้จะโดนกู
ป่วยตูดีกว่าเสียงใครว่าเสียงไอ้พวกในวัดหลังเลยแหละ
เธอเนียนเนียนเนียนเก็บเนียนเก็บ
เสียงไอ้โกว่ะเสียงไอ้โกเนี่ยเสียงไอ้โก ผมไม่เกี่ยวครับพี่ ผมไม่เกี่ยวครับพี่โอ้
เงียบตอนนี้อะไรสัตว์ทีนี้ไม่พูดอ่ะเงียบไอ้ควายตายโง่
อุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยขยะจัดเลย
เชี่ยพี่ดูมวยที่มันหวานโคตรมันเลยว่ะ
เป็นเหี้ยอะไร ขับรถไม่มีตาแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
มีมวยด้วยเหรอพี่
มีอาการเหรอ
เออแม่งด่ากันเลยเลย
มีอาการเหรอไอ้สัตว์เหี้ยขยะ
เอาแล้ว
ไม่และไม่และรุ่นใหญ่ด้วยโกแดงอ่ะ
ควาย
เวิลไหนครับเวิลไหนไป
เบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งเลยแบบเบอร์หลักอ่ะเบอร์วิ่งเก็บอ่ะ
เฮ้ยแต่เราแค่มะเขือเองว่ะเอ็ก
แต่มันเสร็จ แต่มวยมาเสร็จแล้วว่ะมวยมาจบแล้วว่ะมันยืนด่ากันไปแล้วว่ะ
ไปเถอะไปเถอะพอเดี๋ยวต่อเดี๋ยวก็มีอีกเดี๋ยวก็มีต่ออีก
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีมันด่ากันเละเลยเมื่อกี้
ต่อพี่
เชี่ย แม่งเอากันแล้วว่ะ วัยรุ่นมันหวานแบบเราอ่ะ ใครโดนวะนี่คือใครอ่ะ โกโคตรโหดเลยว่ะ
ก็มันปากดี
มันทำอะไรอ่ะใครอ่ะเขาคือใครอ่ะ
เหี้ยมาเวปากดีเฉยเลยขับรถไม่มีตาแล้วเป็นเหี้ยอะไร ไอ้ขยะ ขับรถไม่มีตาแล้วเป็นเหี้ยอะไร
เออ
ไอ้ควาย
เอ
ทำแอคไอ้สัตว์
อ
วัดก็ไม่ไหวเหี้ยควักโทรศัพท์เรียกเพื่อนไอ้เหี้ยขยะกะหมาหมูหนึ่งหนึ่งวัดไม่ไหวแล้วน่ะ
แล้วไม่แม่งโคตรลั่นอ่ะ
เดี๋ยวกูเรียกเพื่อนกูมาก่อนเดี๋ยวมึงโดนแน่มึงโดนอีก
เยี่ย โอ้ยกูเจอที่มันกับเรากับเอ็กแล้วว่ะ โอ้ยสนุกว่ะ ว้ยไปดูเลยนี่แหละคน และมีกับใครไม่มีแล้วไปมีกับแก๊งนายทุนด้วย
เธอ
ครับว่าไง
เดือดจังอ่ะ
เดือดดีแล้วแก๊งรุ่นใหญ่และแก๊งรุ่นใหญ่ด้วยอ่ะ
เขาใหญ่เหรอเธอ ใช่เหรอแก๊งอะไรอ่ะ
น่าจะพวกตัว
โอ้ แล้วคนหมายถึงคนที่บัฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่คนโดน
อ๋อแล้วว่าแล้วเสียงลั่นๆอ่ะ
ไม่รู้คนโดนไม่รู้คือใครอ่ะ
อ่า
DWX กลายเป็นเด็กเล่นกันไปเลย
นั่นดิ กูกลายเป็นเด็กเลยกูอยากรู้ว่ารอหมอชุบก่อนกูอยากรู้ว่าเขาคือใคร อย่าหมอเอามามันเอาอีกมันเอาอีก มันเอามันยืนเฝ้าขนาดนี้มันเอาหมอลงมามันเอาแน่ มันเอามันเอา
ไอ้เหี้ย
เอออย่าไปหยุด
ทำแอค
อย่าไปหยุดโกอย่าไปหยุด แล้วมันเจอถูกรุ่นได้ไงถ้าไม่ใช่โกมันอาจจะรอดไปนะ จะเจอโก้ไงดีไม่เจอไอ้ตู้อีกคน
เรียบร้อยครับดูแลสุขภาพด้วยครับ ได้ครับ เรียบร้อยครับ
กูฟ้องหมอก่อนฟ้องหมอก่อน หมอครับมีคนสลบครับให้หมอเห็นปะ หรือฟ้องหมอให้แม่งกันมาตา หมอไม่เห็นคนสลบเหรอ
หมอไม่เห็นครับ
เซฟกูขาดพริกอันนึงเซฟ
ขอบคุณครับ
ไม่เก็บเหรอมึงจะกลับไปเก็บเหรอ
เออเนี่ยกูเนี่ยแหละไฟดีๆเนี่ยแหละ ฟังมีต่อใช่ดิมีต่อมันรอขนาดนี้
ไม่แต่กระเป๋าเต็มแล้วเราก้มเก็บไม่ได้แล้วอ่ะ
2301มันมีต่อแน่นอนนี่มันเอาเนี่ย ห้าอันก็ได้กินมาเลยกินไม่ต้องเรายืนฟังได้เลย
หมอคะฉีดยาด้วยได้ไหม
เออก็ตบไฟเลี้ยวนะ ตบไฟเลี้ยว
เงียบว่ะนายเงียบไหมอ่ะนายเงียบไหมอ่ะ
เดี๋ยวถึงไหนแล้วเนี่ย
เงียบไหมเหรอ
บูแล้วครับ
โหล test โหล test
มันเริ่มอีกแล้วนะมันเริ่มไปแล้วมันหวานมันเริ่มกันอีกแล้วนะ
เริ่มอีกแล้วเหรอพี่
มันเริ่มอีกแล้ว แต่แก๊งรุ่นใหญ่พี่พูดแค่นี้แหละรุ่นใหญ่กับรุ่นใหญ่อะ
รุ่นใหญ่อย่าบอกนะแคนนบิดอะ
แก๊งไม่แก๊งพี่เฉินพวกพี่เฉินกับใครเนี่ยแหละไม่รู้อะ
แคนนบิดแก๊งอะไรอะ
อย่าบอกนะ
เอ้ยแล้วมึงถึงมะเขือยังเนี่ยเดี๋ยว
เอามะเขือไหนกูเลยมาแล้วครับพี่
ไปเวเงียบเลยเหรอ
เลยได้ไง
เอาอีกแล้วคนเก่งไม่ชอบเงียบอีกแล้ว
เก็บปะเนี่ย
แล้วเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์แล้วมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะเอามีอาการเหรอไอ้สัตว์ใจกระตุกเหรอใจกระตุกอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์
แก่กันแล้วครับ พี่ทอยแกเราอยู่มะเขือเทศเหรอ
อยู่เนื้อแกะแล้วเหรอ
แกเราอยู่มะเขือเทศเหรอ
เออพี่มันแกะเอา
ทำทรงเดินแอคทำทรงเดินแอคไอ้สัตว์ทำทรงเดินแอคทำทรงเดินแอคเหรอไอ้สัตว์
เขามวยครับเขามวยกัน
ไอ้โกมีเรื่องอ่ะเพื่อน
มีเรื่องดิไอ้นี่แอคไม่
มวยกันอีกแล้วมวยกันอีกแล้ว
ทำมาโย่ไว้ขับบนเขาเปล่าวะไอ้เหี้ย ขับบน
ไหวเพื่อน
มีสตอรี่อุ้ม
เวลาต่อยอ่ะปากขยับด้วยเว้ยเวลาต่อยอ่ะปากขยับด้วยเว้ยแมวไป
ไหวเพื่อน
แมวไปเปล่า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 
ไอ้โกไอ้โกไม่เคยไอ้โกไอ้โก
เอาไอ้นี่มึงช่วยกูดิสัตว์เอาดิไอ้เหี้ยนี่ปากนี่ใส่กูเพื่อนต่อยกันเลย
มัน
ไอ้โง่ไอ้ควาย ไหนเพื่อนมึงอ่ะเพื่อนกูมาก่อนไอ้ควายเพื่อนกูมาก่อน ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
มีลายปลา
เฮ้ยคนมันอ่ะคนนี้คนมันอ่ะ
มีอะไรอ่ะแล้วมึงเป็นมีอะไรอ่ะแล้วมึงมีอะไร แล้วมึงมีอะไร
เอออ้าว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 มันต่อยกูมันต่อยกูไอ้โก
เลแกมนะอันนี้เอกป่ะ
มึงไม่รู้จักเหรอไอ้ควายโง่
และเอ็กลงเหรอและเอ็กลงสนามนะ และเอ็กโยนลงสนามนะ มั่วโดนป่ะถ้ามั่วมันโดนมันมีกฎห้ามโดน มันมีกฎห้ามมั่วนี่
ตลกไอ้ควาย
น่าจะมีคนโดนปรับงานนี้กูมีคนโดนปรับ
ไม่ได้แค่ตัวตลกไอ้ควาย
ดาวอ่อน
มีอีกเหรอมีอีก
หัวขาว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 ยังมีบทไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เพื่อนกูมาก่อนไอ้สัตว์เพื่อนกูมาก่อนเป็นไง โดนเด้
เดี๋ยวเติมยาก่อนเติมยา
แต่มันจะไปรวมอยู่15คนหรือว่ามันจะรวมโอ้โหเชี่ยจูแม่งต่อยเสร็จแวะไปเติมหมอด้วยเฮียเอามาหิดว่ะ
คือมันต่อยนี่แต่กูไม่ชอบไงคือกูไม่ชอบไงเพื่อนกูมาไงเพื่อนกูเยอะไอ้สัตว์เพื่อนกูอยู่เยอะ เพื่อนกูอยู่เยอะ
แต่มันเล่นได้แค่15คน
ไอ้สัตว์
เงียบ
โดนไอ้สัตว์ลาบลาบไอ้สัตว์ลาบ ลาบ
เพื่อนกูมาก่อน
เก็บ
กูสายยืนอยู่เฉยๆนะแม่งสะกิดกูไงไอ้โก๋
เชี่ยตู้เฟี้ยวว่ะต่อยเสร็จไปปั๊มยาก่อนด้วยอ่ะไปฉีดยาก่อนด้วยอ่ะ
เดี๋ยวฟาร์มแป๊บเดี๋ยวฟาร์มแป๊บ
เดี๋ยวไม่โดนกูต่อเดี๋ยวกูไปซื้อ bandage ก่อนเดี๋ยวกูมา
โจฟาร์มก่อนโจฟาร์มก่อนโจเดี๋ยว
กูไม่เข้า auto ด้วยกูไม่เข้า auto ด้วยกูเฝ้าพวกมึงอยู่ตรงนี้แหละกูไม่เข้า auto ด้วยกูรอพวกมึงตรงนี้แหละ
ไอ้เชี่ยการเก็บพริกกูแม่งไม่สนุกเท่าตรงนี้เลยว่ะ น่าจะมีต่อแล้วมีต่ออยู่ที่เรา มีต่อมียกรอดูดิ เดี๋ยวชุบมาก็ต่อแล้ว
เลย
ยาเสร็จเอาต่อ
พี่ชายใหญ่ครับพี่ชายใหญ่
หัวม่วงหัวม่วง
ครับ
เขาทำไมเขาต่อยกันนะ
ไม่รู้ครับลองไปถามไหมนะผมก็ไม่รู้ครับ โอ้ยแก๊งพี่มันเอาแล้วพี่แบงค์ไอ้โกมันจัดให้พี่แล้ว และเห็นได้ข่าวว่ารุ่นใหญ่ด้วยนะแก๊งพี่เดี๋ยวเห็นว่ารุ่นใหญ่นะเห็นเขาว่าคือ UK นะเห็นเขาว่าคือ UK นะ
ไม่มีตาไม่มีใบขับขี่หรือยังดีกว่าไอ้สัตว์
เห็นเขาว่า UK นะครับพี่
ฟาร์มก่อนเดี๋ยวฟาร์มก่อน
เออใช่ใช่
ฟาร์มก่อน
โอ้ไม่ต้องทำไปด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวรอหมอมาก่อน
ดีมากครับขอบคุณครับพี่ชาย
แต่งตัวเซ็กซี่มาคุยกับเธอด้วย
หมอฉีดยาเอาหมออยู่ไหนวะ
จะหึงเหรอ แต่นี่ไม่ใช่โบห้านะ
แล้วเพื่อนกูมาแล้วมึงมีแค่
หึงแล้วเหรอ
ยืนจีบกันมา2 ชั่วโมงเจอไอเก๋1 นาทีกระจอกไปเลย
แม่บอกขับรถแม่บอกกูขับรถไม่มีตายังมันยังไม่มีใบขับขี่เลย
กูยืน
ขับรถไม่มีตา
กูยืนฟาร์มง่วงตั้งนานแต่กูไปฟาร์มที่วันมันหวานวะ
เฮ้ยบัตรฟาร์มกูเสียเวลาไหมนี่
นั่นดิบัตรฟาร์มกูจะหมดแล้วด้วย
คำว่าเสียเวลาหรอกเพื่อนกูมีเงินเยอะ
สวย
เอาบัตรฟาร์มมาก็ไม่ได้ใช้ต้องมานั่งวิ่งเก็บอีกไอ้เหี้ยมาเก็บขยะอย่างพวกมึงไงไอ้เหี้ยขยะ
เพราะว่าเขาต้องซื้อหุ้นแล้วแหละ
มีอะไรเด้งมาไอ้สัตว์
น่าซื้อป่ะน่าลงทุนไหมน่าลงทุนป่ะ
เขาเห็นนะตู้ขายหุ้นอยู่แล้วเขาว่า
เออน่าป่ะน่าลงทุนไหม
บอกชื่อมันด้วยดิ
แล้วมันตอบโต้เหรอสาวหน้ากันไปแล้วพี่สาวตอนแรกผมมามันยืนต่อย1-1กับไอ้โกอยู่แล้วไอ้โกชนะไอ้โกก็เลยยืนด่า แล้วเนี่ยไอ้โกมันรอหมอชุบมาอีกรอบมันน่าต่อยหมอชุบเลยไงพี่ตรงเนี้ยน่าจะมีอีกยก ขึ้นผมว่าหุ้นพี่น่าจะขึ้นแล้ว เจอขนาดเนี้ย และกลางที่ฟาร์มอ่ะ โอ้ยตู้อย่างนี้หุ้นราคาดีดเละเลยดิ
หุ้นดีดต้องนี่อย่างนี้แหละดูนักเลงดีชอบ
จะได้โชว์
โชว์เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
กำลังโชว์ผลงานกำลัง
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
กำลังทำผลงาน
ต้องติดต่อซื้อหุ้นแล้วนะ
จริงนะต้องมีติดปลายโดมไว้นะเราต้องซื้อหุ้นเลยนะ
ใช่
ต้องมีติดไว้ทางนี้แล้วแหละ
ใช่ต้องซื้อแล้วแหละเห็นแบบนี้โอ้ต้องซื้อ
เต็มแล้ว
จริงไงผมว่าแล้วว่าเรื่องรถมันเอากันแน่
มีเวลาอยู่พวกเราเยอะ
แล้วหมอมาแล้ว
หมอมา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 
แล้วหมอมาแล้วแล้วหมอมาแล้ว
ยกฉีดยาแล้วยกเข้าไปขายยังไงก็ทัน
เดี๋ยวแม่งอีกยกใหม่สอนเชิงมวยแม่งหน่อยเว้ย สอนเชิงมวยแม่งน้อยแม่งไม่เป็นนี่เฮีย ไอ้โจเมื่อกี้แม่งเส้นกระกูเส้นกระตุกใส่มันไงเพราะมัน
ไม่มันเหมือนว่าที่ผมฟังเหตุการณ์อ่ะ ไอ้โกะว่าขับรถไม่ดี และเหมือนไอ้เนี่ยไม่รู้คือใครอ่ะไอ้พวก UK อ่ะเหมือนได้ไปพูดใส่ไอ้โกะแหละไปพูดว่าขับรถเหี้ยประมาณแบบไปด่าว่าขับรถไม่ดีป่ะไอ้โกะมันก็เลยจัดให้ไง
พี่เพิ่งมา
แม่งเส้นกระตุกใส่กูก่อนไงเอ้ยกูเส้นกระตุกใส่มันแล้วมันเส้นกระตุกใส่กู
อุ้ย thank you น้องรัก หมอครับฉีดยาหน่อยครับ
เอาแล้วเอาแล้วอีกยกจะเริ่มแล้ว
ชุบผู้สลบก่อนนะคะ
อีกยกจะเริ่มแล้วแค่แต่ เขาไม่เปิดไมค์สวนเลยอ่ะ
ไอ้ก่อไอ้ก่อมันตื่นแล้วเว้ยไอ้ก่อไอ้ก่อ
ถ้าตื่นมีปากมีเสียงกับกูอีกกูต่อยอีกอะถ้าปากมีใส่กูอีกกูต่อยปากอะ
เอาเปล่าไอ้บ้า
เอาเด้เอาเด้
ไอ้บ้า
ปากมีใส่กูกูต่อยปากอีกอะ
แต่งตัวมึงก็บ้าแล้วไอ้บ้า ตอบเดไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดเลยสวยสวยสวย
เออ
บ้าไอ้บ้าแหล
บ้าไอ้บ้า
แหลม
บ้าไม่พอใบด้วย
ไม่จอที่แหลม
เออเดี๋ยวดิเอามันสวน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 
แดงเลยเหรอ
เรื่อยๆอ่ะ
มาเด็มาเด็
เรื่อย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 กูได้เรื่อยเนี่ยไอ้เหี้ยตายโหงอะเนี่ย
มาดิเอามีอาการเฮียนี่มีอาการเฮียนี่มีอาการเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่เด้ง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 เอาเหี้ยนี่ดิ
มึงออกเหรอมาการออกอาการ
เด้งเด้งไอ้เหี้ยนี่มีอาการเด้ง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 
ไอ้เหี้ยนี่ใคร
เพิ่งมาเหมือนกันครับ
เด้ง
ตื่นเต้นเลย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไม่พูดอะเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเงียบเหี้ยอะไรไม่พูดอะเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไม่พูดอะเหี้ยอะไร
มึงคิดว่าเป็นพระเอกแต่มึงเป็นแค่โจ๊กเกอร์ไอ้ควาย
เฮ้ยมีปั๊มมันมีปั๊ม
มันมีปั๊มมันมีปั๊มกูมี AED กูมี AED กูมี AED
รวยเหรอไอเด็กเหี้ย
ด้วยเหรอ
ไอ้บ้าไอ้บ้าเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้อันไหนพวกมันกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ต่อยไปก่อนไว้ขอโทษ
ว่าไอ้หัวทองนี่พวกมันนะ
ต่อยไป
กูเละเลย
เอางั้นเอามันดีน้องน้อง
ต่อยไปก่อนค่อยขอโทษต่อยไปอุ้ยเริ่มเยอะเอาแล้วเริ่มมาเพิ่มเริ่มมาเยอะเริ่มมาเยอะ
มาเดี๋ยวไอ้สัตว์
ถ้าพวกไอ้ตู้ล้มจะโดนด่าขนาดไหนวะกูอยากรู้ว่ะ
งงเว้ยเฮียอะไรลุมน้องไอ้สัตว์ฮะลุมน้องผมทำเฮียอะไรไม่พูดไอ้เฮีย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 
นี่มาไงเนี่ยมาไงเนี่ย
มาไงไม่พูดไอ้เฮียนี่มันเฮียอะไรสัตว์ฮะ
เฮียอะไรสัตว์
เมมหมอไอ้สัตว์เมมหมอไม่พูดไอ้เฮียเมมเฮียอะไรขนาดนั้นไอ้สัตว์ฮะเมมเฮียอะไร
มึงเนี่ยมันเฮียอะไร
แล้วต่อยกันแล้ว
หัวกระต่ายหัวกระต่าย
ตรงรุ่นนาที2 NES NTR
เฮียไปเหี้ยตายโหงแล้ว
เพื่อนมันบอกว่าได้เรื่อยๆด้วยเพื่อนมันบอกอ่ะไอ้เหี้ยบ้าไหนไอ้เหี้ยบ้าที่นอนตายเนี่ยมันบอกได้เรื่อยๆอ่ะ
ขับขึ้นมาซูมดูแต่
ถ้ามึงเห็นเพื่อนตายบอกกูกูมี AED กูมี AED
ไม่โหง
แต่สงพี่แบงค์แต่สงครามนี้พี่ต้องเอาเอ็กเข้าไปหนึ่งคนแล้วแหละ
มี
พวกนั้นมันพลาดไปต่อยโดนเอ็กหมัดหนึ่งอ่ะพี่จะสงครามนี้ไอ้15คนพี่ต้องมีเอ็กหนึ่งคนแล้วแหละ
ตรงนี้ชุบ
เอ้ยชุบว่ะเอ้ยเอ้ยชุบว่ะเอ้ยชุบว่ะชุบว่ะ
โคตรมันเลยจริงพี่
ชุบว่ะชุบ
แม่งเจอใครไม่เจอแม่งเสือกเจอไอ้โกไก่ตู้ไงแม่งเจอตอมากกว่า
เย็ดลื้อ
เพื่อนมันต่อ
เย็ดลื้อแม่งชุบว่ะ
เจอใครไม่เจอไงถ้าเจอคนอื่นมันอาจจะไม่ขนาดนี้ไง
เหมือนนะเหมือนฉลาดนะแต่โง่
เอ้ยตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่ง
นี่ไงอยากด่าคนขับรถไม่ดีถูกคนไงแต่เดินไปด่าไอ้โกไงเชี่ยชาวบ้านไม่ได้มีแค่เรานี่หว่า
จะตายกูเจ็บ
ค่อยๆเว้ยค่อยๆ ค่อยๆเว้ยเพื่อนใครเลื่อน
ตรงนี้อยากเป็นพระเอกตรงนี้เป็นพระเอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่กูจะตายเอาพี่กูออกมาก่อน
มาตู้เป๋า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 
กูหลีก
ตรงนี้อยากเป็นพระเอกให้เพื่อนอ่ะ
5 5 4
ตรงนี้พระเอกอ่ะอยากเป็นพระเอกตีบทพระเอกให้เพื่อนเลยอ่ะ
เพื่อนมึงอยู่ไหนอ่ะเพื่อนไม่เอาสักคนเลยดิ
เอาหนีเอามั่วมั่วมั่วงานเอามั่วมั่วไอ้นี่เล่นลูกมั่วเอา เล่นมั่วเหรอ
มันเล่นงานมั่วมันเล่นงานมั่ว
หลุดแถวบ้าน
หนีเอาหนีจะเข้าวงนัวเอาหนีจะเข้าวงนัวเอาหนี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 เอาหนีเข้าวงเลยหนีเอา
อย่ามั่วดิอย่ามั่วดิคนอื่นไม่เกี่ยวอย่ามั่วเอ้ยอย่ารักเขาวงใหญ่
มันคือคนไหนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้นี่ไอ้หัวหมาเนี่ยไอ้นะ
กู
เนี่ยที่กูต่อยอยู่เนี่ย
เจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
อันตรายอ่ะพี่
ถ้าบืนล้มมึงหูดับแน่ละ
แถวนี้เถื่อนจังครับพี่โดนลูกหลงไปสองหมัดเนี่ย
เขาไม่เกี่ยวนั่งเฮียเขาไม่เกี่ยวนั่งไว้เขาไม่เกี่ยวนั่งไว้
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันยังไม่มีแก๊งมันคือประชาชนอยู่
ไปแจมไม่น่าทำนะ
มันต่อย
ทำมันโดนใบป่า
มันต่อยไปโดนไอ้นั่นเฉยๆมันเลยสวน
ในสายตากูอ่ะ
พูดอีกทีก็ตอนมันชนะ
แต่มันไม่มีวันชนะแต่มันไม่มีวันชนะแต่มันไม่มีวันชนะ
แม่ไอ้เหี้ยนี่เขามาตอนมีเรื่องตลอดเลยเว้ย
ตรงนี้พอชนะแล้วยืนหน้าแถว
ชอบมันว่ะ ไอ้เหี้ยโจนาธานนี่ถ้าไม่มีเรื่องนี้เขาไม่มานะ แล้วเขามาถูกวันทุกวันเลยอะ
ตรงนี้จะพูดทีเดียวอ่ะรอชนะก่อนอ่ะ
ชนะกี่โมงบอกด้วยนะชนะกี่โมง
มันหวานมันหวานมันหวานมันจัดรีบมามันหวานขับรถมาด่วน
ไม่จบอีกเหรอพี่
ๆยะ อะไรนะ เอออย่าไปรับรอขอดูมวยแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บพี่เบิกรถไปว่าไงนะ อะไรนะ ว่าไงนะโจขอไม่เบา
แล้วพี่ไม่มีเรื่องกับเขาหรอ
ไม่มีพี่ตอนนี้พวกไอ้ตู้เอาเละเลยไอ้ตู้ไอ้โกมันใส่เละเลยเนี่ยไม่รู้ใครวะไม่รู้ใครอะ
เดี๋ยวไปฟาร์มมันหวานก่อนแล้วค่อยกลับมาฟาร์มทิกแล้วกันนะ
แม่งต่อยกันเลยพี่ไปรับรอแป๊บ เออ เออ
พี่เรือง
ไป ว่ะมึงพูดถูกนี่หว่า ไม่แต่ต้องเติมเลือดก่อน
เดี๋ยวไปรับน้องก่อนนะไปไหมเราไปไหม
ลงให้ไวเลย
ไม่ต้องรู้ชื่อมันหรอกควายไง
จบแล้วขอให้สลายกลุ่มนะพี่
เอาแล้วนะ ไม่จบเดี๋ยวขับมาใหม่เดี๋ยวขับมาใหม่มันยังไม่จบ แต่ผมอยากรู้อ่ะพี่เฟิร์ส
สลายกลุ่มยังพี่ติ๊บ
ไม่รู้อ่ะมันไม่รู้ก็ถ้าหมอชุบตรงนี้เรื่อยมันก็ต่อยกันได้เรื่อยๆอ่ะมันอยู่ที่หมอป่ะว่าหมอจะเอาศพออกป่ะปะ ถ้าหมอเอาศพออกมันก็จบอ่ะ
ผู้สลบกับโรงพยาบาลกรุณาคือ
ถ้าเขากลับโรงพยาบาลก็จบแล้วเดี๋ยวมันก็ไปใส่กันที่โรงพยาบาลต่อ
คือเขาต่อยกันเลยเหรอตรงนั้นอ่ะ
เราต้องรีบหาตังค์แล้วแหละ
เยี่ยมมีกระทืบกันด้วยว่ะ
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตรายรู้สึกคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอบนกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้องเข้าในดิสแบนไม่ต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้